สวัสดีครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอใช้เป็นภาษาอีสาน ครับในช่วงเช้ามื้อนี้นะครับมาอัปเดต เกี่ยวกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยชุมชนนะครับมื้อนี้ออกมาโคกหนองนาศูนย์เรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและ เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริตำบลนาโพของเฮา นะครับผม บรรยากาศช่วงเช้า นะครับผมอากาศดีๆสีครึมๆจักหน่อยนะครับออกมาสวนมื้อนี้นะครับหลายอย่างนะครับต้นไม้ของเฮา ครับอันนี้ก็เป็นต้นกล้วย ครับต้นกล้วยต้น บักซีดาต้นฝรั่ง นะครับ ต้นฝรั่งนะครับอันนี้เป็นคลองใส่ไก่นะครับผม คลองใส่ไก่ นะครับของโคกหนองนาของเฮา นะครับ อันนี้เป็นป่าทั่วดินหรือทั่วลิสง นะครับผมที่ปลูกไว้ อันฝากกันไปง่ายๆนั่นคือต้นขามมะขามหวาน ที่ สมัยพ่อตาเพิ่นปลูกไว้นะครับผม หวานแกมสมกินพอดีนะครับก็บ่ถึงว่าหวานหลายมีรสหวานมีรสสมนำนะครับ ครับยามมื้อเช้ามื้อนี้นะครับผมกะสิมา พาพี่น้องชมสวนนะครับอันนี้ก็สีดา นะครับผม สีดากิน จิมจูนะครับผม อันนี้สะเดาสะเดานี่ ช่วงมันออกดอกก็เป็นสะเดาหวานนะครับดอกมันบ่ขมบันได ครับ อันนี้ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนะครับผม นี่สีดา อันนี้เป็นบ่อ นะครับบ่อน้ำ ระบบ ซัมเมอร์นะครับผมลึกอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับผมใส่ไฟฟ้า นะครับกำลังรอ งบประมาณการใส่ นะครับโซลาร์เซลล์อยู่นะครับผม อันนี้ก็ต้นน้อยหนาต้นมะเขียบบานเฮานะครับอันนี้เป็นคลอง ของใส่ไก่อันนี้เป็นหญ้าแฝกที่ ตอนเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ๆนะครับ ที่ ล่อเก่าเพิ่นสนับสนุนว่าเกี่ยวกับการ ขุดแล้วเฮาขุดบ่อใหม่ๆแล้วกันพังนะครับถือว่าได้ผลนะครับขอบขอบสระบ่พัง นะครับ อันนี้ก็มะพร้าว อันนั้นบ้านข้างเคียงนะครับผม อันนี้ต้นดูต้นประดูนะครับต้นประดู นะครับ ต้นกล้วยปลูกอันนี้ต้นสักทอง นะครับก็ปลูกไว้นะครับ บริเวณข้างหน้าโคกหนองนาอันนี้ตะเคียน ตะเคียนทอง หรือบ้านเฮาเอิ้นบ้านต้นต้นแค้น นะครับผม บ่ท่านได้มาทำความสะอาด อันบริเวณทางเดินบันไดนะครับผมอันนี้ก็ กำลังงามนะครับผม ต้นสักทอง อันนี้พยุง นะครับผม อันนี้ก็สักทอง อันนี้ต้นไผ่กิมซุม นี่กงย่างนะครับผม กงย่างหน้า ตอนเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ๆนะครับผม ตอนนั้นกำลังเฮ็ดโครงการกำลังมันอยู่กำลังขยันอยู่ นะครับผม ตื่นเช้ามาผมจะปลูกต้นไม้เช้าย่างหน่อยเช้าละหาต้น นะครับผม เช้าละหาต้น อันนี้มะละกอ มะละกอกำลัง อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับผม กล้วยน้ำว้าส่วนมากจะกล้วยเยอะ ครับนี่กับมะพร้าว อันนี้เป็นบ่อบ่อเล็ก นะครับ เป็นอันนั้นบางแห่งก็เป็นคลองสายไกลนี่เป็นบ่อเล็กที่สำหรับเลี้ยงปลา นะครับผมเลี้ยงปลาย่านมันเขาก็ทายที่ น้ำลงบ่อใหญ่ได้ครับอันนี้คือบ่อใหญ่ อันนี้ลึกเจ็ดเมตรนะครับซึ่งเป็นคลองสายไกลหลอบ นะครับส่วนมากต้นกล้วยครับผม อันนี้ บอกหน่วยแล้วนะครับผม ในส่วนทางนี้ก็เป็นเทียงหน้านางชมวิว ตกเบ็ดนะครับผมอันนี้เป็นบ่อใหญ่น้ำปีนี้น้ำบ่ทันเต็มสระนะครับ มาไฟทั้งปี ก็เป็นป่าถั่วลิสงเหมือนเดิมนะครับป่าถั่วดิน อันนั้นเป็น โรงเรือนนะครับ ส่วนนี่ก็คือเป็นโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ ปั๊มเอาน้ำมา ปั๊มเอาจากบ่อมา ครับกะกกไม้กำลังงามครับผมบริเวณตรงนี้คือ บริเวณอยู่ที่หาไร่ นะครับหาไร่ ซึ่ง ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางพัฒนากร นะครับอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม มีโครงการโคกหนองนามานะครับผม อันนี้ต้นลำไย มะนาวถัดไป ครับ มีโครงการโคกหนองนามานะครับ โดยเฉพาะของงบของรัฐบาลนะครับผมก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใดนะครับก็เลยโยนโครงการนี้ให้ผู้นำนะครับผู้ที่สนใจนะครับตอนแรกๆนะครับผมพื้นที่ตรงนี้เคยปลูกมันเคยปลูกอ้อยอันนี้ก็เป็นถั่วลิสงเหมือนกันครับอันนี้เป็นต้นแค่ต้นแค่ดอกแค่แดงนะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้นะครับไม้ยืนต้นไม้ใหญ่ส่วนมากผมจะชอบปลูกไม้ใหญ่นะครับผมว่าอาศัยอีกสิบปีข้างหน้านะครับในวัยเกษียณจะให้ความลมลืมอันนี้ขนุนนะครับบักมี่นะครับให้ความลมเย็นนะครับผมมาพักผ่อนแบบบรรยากาศสบายๆนะครับในวัยเกษียณนี่ก็ไปกิมซุงนะครับอันนี้เป็นโรงสีชุมชนของหมู่บ้านนะครับผมที่ของผมไฟฟ้าล้อมเลยเสาไฟฟ้าล้อมเลยครับผมอันนี้คือปลูกสองสามมือว่าหันนะครับอันนี้คือขนุนได้รับงบประมาณจากนะครับเกษตรอำเภอนะครับเขาลงโครงการเขาลงโครงการการเปลี่ยนแปลงการปลูกพืชนะครับผมได้ทั้งกล้วยหอมทองต้นยางนานี่ครับปลูกแซมสำหรับต้นมันตายนะครับผมอันนี้ได้ตัดหญ้าออกแล้วก็สีเป็นแปลนยังไงยังไงอันนี้ยางนากำลังงามนะครับส่วนมากต้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่ในส่วนนี้นะครับส่วนไม้กินผลใดก็อยู่ส่วนทางผลอันนี้ก็พยุงนะครับผมคือการปลูกต้นไม้นี่ปลูกร้อยต้นนี่บ่คิดว่าจะเหลือร้อยเลยครับผมนะครับอันนี้ก็ปลูกไม้มาเสริมอันนี้ก็เป็นยางนานะครับผมอันนี้กำลังงามปลูกไว้นะครับส่วนที่หน้าฝนก็จะรอดส่วนหน้าแล้งในช่วงผมไปอบรมโครงการของศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมไปอบรมนะครับไปสิบหามือบ่ได้ออกมาสวนนะครับบ่ได้เห็นสวนทุกเช้าตื่นมาต้องออกมาสวนอย่างหน่อยๆก็มารดน้ำต้นไม้นะครับผมอันนี้เป็นไม้เป็นสวนทางนี้เป็นไม้ใหญ่นะครับบรรยากาศครับมองนี้เฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับผมเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยเป็นลูกทีมมีแม่ทีมนะครับเอางบประมาณมาเพื่อนฝูงนะครับมาชวนของโครงการโดยของ สมาชิกเขากลุ่มศูนย์เรียนรู้เฮาอยู่ในตำบลนาโพนี่ ก็จะมีประมาณอยู่ ห้าหกหมู่นะครับที่เขาลงโครงการ หมู่ละสิบครอบครัวอันนี้คลองใส่ไก่ใน ในรูปแบบที่ว่านี่นะครับผม สุปีน้ำน้ำเต็มบ่อแล้วนะครับผม ก็ถือว่าภาพรวม นะครับภาพรวมได้ ให้ชมซ้ำนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมีสไลด์ให้เบิ่งเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมอบรม นะครับในศูนย์ของเฮานะครับขอขอบคุณครับ